สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วนะครับ นะฮะวันนี้เรามานะฮะซ่อม โคมไฟนะครับเนี่ยครับ เป็นโคมไฟยืดยืดยืดได้พับได้แบบนี้นะครับแล้วก็ ชาร์จไฟบ้านนะครับ ข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ คือตอนนี้ ไม่ทำงานเลยนะครับ แล้วก็เป็นของมือสองนะครับผมก็ยังไม่กล้าเสียบปลั๊กไฟนะครับเพราะว่าข้างในเขา มันมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องมาตรวจเช็คก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ที่เราได้มาไม่ใช่ว่าจะเสียบปลั๊กไฟเลยนะครับระเบิดตูมตามนะครับ เดี๋ยวจะมารื้อดูข้างในครับว่า เสียงที่ดังมันเกิดมาจากอะไรนะครับ โคมไฟแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ มันเป็นโคมไฟแบบชาร์จนะครับเพื่อนๆจะเสียบ เสียบไปด้วยแล้วก็เปิดใช้งานไปด้วยไม่ได้นะครับ เสียเลยครับหลอดจะขาดเลย เนี่ย โอ้ ข้างในเขา แบตเตอรี่ แตกนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่แตกเลย ก็เดี๋ยวรื้อดูบอร์ดอีกทีหนึ่งครับ เนี่ย โอ้โห อันนี้ C ระเบิดเลยนะครับ C ระเบิดไปสองตัวนะครับ ผมดูค่าก่อนนิดนึงนะฮะ มันเบอร์อะไรครับเนี่ย ยี่สิบห้าโวลต์หนึ่งร้อยนะครับ ค่าละ อ่ะยี่สิบห้าโวลต์หนึ่งร้อยเท่ากันนะครับ โอ้ถึงขั้น C ระเบิดนะครับ น่าจะเกิดจากพอ C ระเบิดก็กระแสไฟเกินก็วิ่งมาที่แบตนะครับ แบตก็เลยระเบิดไปด้วยนะครับ อย่างนี้หลอดจะขาดไหมครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเช็ค หลอดแป๊บหนึ่งครับ เนี่ย เราจะใช้ เราจะใช้หม้อแปลงนะครับในการเช็คนะครับ ก็เสียบไฟนะครับ ผมเป็นหม้อแปลง ห้าโวลต์นะครับ แบตเขาน่าจะเป็น สามจุดเจ็ด นะครับ ไม่ได้เปิดสวิตช์หรือเปล่าผมลองเปิดสวิตช์ดู อ่ะ ก็ มีไฟออกมานะครับแสดงว่าหลอดยังไม่ขาดนะครับ โอเคหลอดไม่ขาดนี่ก็ ก็ถือว่าต้องซ่อมต่อได้นะครับถ้าเกิดหลอดขาดผมจะ ยุติการซ่อมเลยนะครับเพราะว่า หลอดพวกนี้มัน มาไล่เปลี่ยนไม่ไหวนะครับ ซื้อใหม่ดีกว่าครับไม่คุ้ม แบตเตอรี่ เสียแล้วก็คงจะ เอาออกไปเลยนะครับ ลืมเสียบหัวแรง อ่า ซีระเบิดเกิดจาก ร้อนหรือว่าอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอหัวแรงร้อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะ หา C ยี่สิบห้าโวลต์ หนึ่งร้อยไมโครฟารัดครับ ใช่หรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้ใส่แว่นนะครับอ่าใช่ครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยูนะครับ ระหว่างที่รอหัวแรงร้อนนะครับผมก็ได้ ไปเตรียมเนี่ยนี่ฮะ ในนี้ก็มี ไอ ซี หลายๆเบอร์นะครับมันเป็น อะแดปเตอร์ที่เสียๆอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่าก็จะมี C อยู่ในนี้ครับนี่ครับผมมองเห็นนะครับ ยี่สิบห้าโวลต์ของเขาหนึ่งร้อยแต่ผมเป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็น่าจะ ทำงานได้ดีกว่านะฮะส่วนแบตเตอรี่นะฮะผมก็จะ เอาตัวนี้แทนนะครับเนี่ยเป็นแบตเตอรี่จาก power bank นะครับ นะฮะ ผมกระตุ้นไฟเรียบร้อยนะครับ ก็ จะลองวัดไฟดูนะว่า ออกกี่โวลต์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สี่จุดศูนย์สี่ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเราก็เตรียม อะไรรอแล้วครับ เตรียมอะไรรอแล้วเดี๋ยวผม ตัดขั้ว แบตเตอรี่ออกไปก่อนครับ เพราะว่าระเบิดเลยนะครับ ก็ต่อไปก็จะ เอา C ตัวที่เสียออกครับ หมดแรงน่าจะร้อนละ โอเคร้อนละ ผมก็เหมือนเดิมครับใช้ เนี่ย ครีมบีบไว้ครับแล้วก็ ก็ใช้น้ำหนักของครีมนะฮะดันออกไปเองนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็เอา ที่ดูดตะกั่วนะครับ ดูดนะครับ แต่เผอิญว่าผม เนี่ยใช้น้ำหนักของครีมนะครับพอหัวร้อน ตะกั่วเจอความร้อนแล้วก็มันก็จะตกลงไปเองครับ เนี่ย เนี่ย อืม ก็ อา ไม่รู้ว่าจะ ยังใช้ได้หรือเปล่านะครับมีตัวหนึ่งแลไม่ไหม้นะครับแต่ก็จะลองเปลี่ยน อืมไม่แน่ใจว่า อาเสียด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวถอด ตัวอะไหล่นะครับ นะครับ เนี่ย ตัวนี้มันใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็ สามารถใช้มือดึงได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ไขควงก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้คีมนะครับเนี่ย เนี่ยยี่สิบห้าโวลต์หนึ่งพันนะครับ ใส่ไปแรงๆนะครับ ที่เรามี บอร์ดเก่าๆอยู่ครับเพื่อนๆนะเก็บไว้ครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับต้องเก็บไว้นะครับ เนี่ย ได้มาสองตัว ก็ แลดูเรียบนะครับผมจะไม่วัดค่านะครับ ก็ จะลองใส่เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆนะ อันนี้ด้านนี้เป็นลบนะครับ ก็หันให้ถูกครับ ก็เดี๋ยวใส่ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวครับตัวนี้มันใหญ่กว่านะนะผม ปรับนิดนึงนะครับ นะครับ มันก็อาจจะ ขบๆกันอยู่ครับเพราะว่ามันเข้าไม่สุดนะตัวนี้จะเข้าไม่สุดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยได้แล้วครับ ก็เขียวเป็นบวกนะครับ ก็จะทำคร่าวๆไว้ก่อนครับ เนี่ยเพื่อนๆ เริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว ผมปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่าต้องลอง การชาร์จนะครับแรจะสูงกว่านะครับเนี่ย อ่าแรสูงกว่าปัญหาเกิดแล้วครับ ปัญหาเกิดแล้ว โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อย เอาออกมาเชื่อมข้างนอกกันนะฮะ ตอนนี้คือเราจะเทสระบบให้มันใช้งานได้ก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเอาสายมาเสียบแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ครับผมก็ เสียบสายไฟแล้วนะครับ นะเดี๋ยวจะลองแล้วนะครับ อ่า มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มอง มองด้วยสายตาแล้วนะครับ ก็มี ไดโอดตัวหนึ่งแลมันจะ เหมือนทำงานหนักนะครับ น่าจะเกิดจากการ spark ของตัว C สองตัวนี้นะครับ แต่ผมจับดูแล้วก็ยังน่าจะพอเป็นไปได้ครับ ยังไม่ได้วัดค่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูครับ หนึ่งสองสาม เนี่ย ไฟติดแล้วครับ เนี่ย ใช้งานแล้วนะครับ โอเค ใช้งานได้แล้ว ทีนี้ผมก็จะมาแปลงตัว ตัว C ให้มันลงร่องได้แล้วล่ะครับ นะครับ เพราะว่าตัว C มันใหญ่ไป แล้วตอนนี้ผมก็ไม่มี C ตัวเล็กด้วยครับ ของเขาแค่นี้เองครับ เทียบกันแล้ว โอ้โห ผมใหญ่เยอะเลย ก็จะต่อเป็นสายออกมานะครับ โอเคแล้วผมถอดแบตก่อนครับ ก็จะถอดมาวางไว้แถวนี้นะครับแล้วจะเชื่อมเป็นสายออกมานะครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับ ผมก็ได้ถอด ตัว C ออกใหม่นะครับ เพราะว่าผมมี C ตัวที่ใหญ่ไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาไล่วงจรใหม่นะครับว่า เราจะใส่ยังไงนะครับ จะสังเกตว่า วงจรนี้มันเป็นลบนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นลบนะครับ นะฮะ ลบมันจะอยู่แถวเดียวกันนะครับ นะฮะแต่บวกมันอยู่คนละแถวนะครับ บวกอยู่คนละแถว แสดงว่าลบผมก็สามารถที่จะ เชื่อมลบเข้าหากันได้นะครับ นะฮะ ผมก็จะ เชื่อมลบเข้าหากันนะครับ นะครับ นะฮะ ก็จะได้ลบลบเข้าหาลบอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ ผมจะใช้ เส้นสีน้ำเงินนะครับ เชื่อมค่าลบนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเชื่อม ใส่แถวลบนะครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับขั้วลบนะครับต่อไปก็จะเป็น ขั้วบวกครับ ขั้วบวกผมก็จะ เชื่อมทีละเส้นครับเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีสีที่ตัวใหญ่นะครับ แต่มันก็ดีคือว่าเรา ไม่ได้ไปซื้อไปหานะครับเราก็เก็บเก็บอะไรที่มีอยู่นะครับ ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกอีกตัวหนึ่งก็ จะเชื่อมที่ แผงวงจรก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะเชื่อมลงที่ตัว C นะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็เท่ากับ ลบ นะเท่ากับลบวิ่งเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เราเชื่อมออกมาข้างนอกนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะครับ ตัวนี้ผมก็จะ วางโดยวางตำแหน่งอย่างนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่ก็จะเชื่อมเข้า แบตเตอรี่นะครับ นี่คือขั้วบวกนะครับ อันนี้คือจะ เชื่อมจริงแล้วนะครับ นี้ติดนิดนึงนะครับ นะ นะลงล็อกพอดีเลยนะครับ ลงล็อกพอดีเลย แม่ลืมใส่ท่อหดไม่เป็นไร ก็ โอเค เดี๋ยวผมจะเทสแล้วครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้ผมรวม รวม C ขั้วบวกขั้วลบเข้าด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ครับ แต่ปรากฏว่า มันไม่ติดนะ แต่พอผมแยกนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าติด นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่สาเหตุอะไรนะครับ ก็เลยต้อง แยกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะครับ เพื่อนๆดูที่ไฟชาร์จนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ ไฟติดแล้วนะครับ ติดเรียบร้อย นะครับ เนี่ยกรณีที่ ใส่ C ตัวใหญ่กว่านะครับ ก็นะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ ลงปืนกาวเรียบร้อยนะครับ นะฮะ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับ พร้อมที่จะประกอบฮะเดี๋ยวเราจะมาเทส ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะประกอบครับ นี่นะครับ ไฟติด อ่ะลืมไปว่ายังไม่ได้ยึดน็อตนะฮะนี่ฮะ ไฟติดนะครับ ถอด ทีนี้ก็จะ ยึดน็อตนะครับ ก็เทสครั้งสุดท้ายทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ ก็จะประกอบฝาหลังแล้วนะครับ ติดอะไรเอ่ยอ๋อติดสาย ติดสาย โอเค ประกอบครับ แล้วก็จะมาลองเปิดเทสดูครับ นะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ เคสนี้ก็ มี เปลี่ยน C สองตัวนะครับเนี่ย C ระเบิดนะครับ ระเบิดก็ ทำให้ไฟมันเกินนะฮะไฟเกินแล้วก็ ลงไปที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ระเบิดด้วยนะครับ นี่ฮะ แบตเตอรี่เขาระเบิดนะครับ ผมก็ได้ เปลี่ยน C นะครับ สองตัวคือของเขาก็คือสเปคเขา ยี่สิบห้า โวลต์ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดนะครับ แต่ผมใส่เป็น ยี่สิบห้า โวลต์ หนึ่งพัน เลยนะครับ คือเกินกันเยอะมากเลยนะครับ ก็คงจะ น่าจะทนกว่านะครับ โอเคเนี่ย ลืม test โซลาร์เซลล์ว่าโซลาร์เซลล์เขาใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นก็น่าจะได้นะฮะเนี่ย เนี่ยแสงชาร์จอยู่เดี๋ยวผมจะปิดนะฮะ นี่ปิดโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดนะครับ โอเค แสดงว่าโซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้นะครับ นะฮะ เนี่ยผมจะเอียงเอียงให้ดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ โหเนี่ยสว่างมากเลยครับ เปิดเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สามนะครับ คือจะหรี่ อ๋อไม่แน่ใจว่าทำไมเขาทำกลับกันนะครับ ปกติต้องเบอร์หนึ่งหรี่นะครับ นี่เบอร์สามหรี่นะ เบอร์สามแล้วก็ เบอร์สองสว่างขึ้นมาหน่อยแล้วก็ เบอร์หนึ่งนี่สว่างมากนะครับ จากนั้นก็ปิด นะครับ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองการชาร์จดูนะครับ นี่คือ นะฮะชาร์จไฟนะฮะ ทำงานปกติแล้วนะครับ โอเคครับ อ่า จบเคสครับเพื่อนๆนะครับ ลองทำตามดูครับ สำหรับการซ่อมไฟ LED โซลาร์เซลล์นะครับ เปลี่ยนแบต เปลี่ยน C นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะชอบกดถูกใจ กด Subscribe กดติดตามช่องครับ ขอบคุณครับ